กรณีใดที่ผู้ขนส่งต้องรับผิดชอบสินค้าที่ทำการขนส่ง กอไก่ สินค้าสูญหายเพราะเกิดเหตุสุดวิสัย ขอไข่ สินค้าสูญหายเพราะเกิดจากความผิดของผู้ตราส่ง คอควาย สินค้าเสียหายเพราะเกิดจากสภาพแห่งของนั้นเอง งองู สินค้าเสียหายเพราะส่งมอบชักช้า คำตอบนะครับ กอไก่ สินค้าสูญหายเพราะเกิดเหตุสุดวิสัย วัตถุที่มีรูปร่างหมายถึงสิ่งใด กอไก่ ทรัพย์ ขอไข่ ทรัพย์สิน คอควาย ทรัพย์นอกพาณิชย์ งองู อสังหาริมทรัพย์ คำตอบนะครับ กอไก่ ทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์หมายถึง กอไก่ ที่ดิน ทรัพย์ที่อยู่ติดกับที่ดินถาวร หรือประกอบเป็นอันเดียวกับที่ดิน ขอไข่ สิทธิทั้งหลายของทรัพย์อันเกี่ยวกับที่ดิน คอควาย ข้อกอไก่และขอไข่ถูกต้อง งองู ทรัพย์ที่สามารถแบ่งได้ คำตอบนะครับ คอควาย ข้อกอไก่และขอไข่ถูกต้อง ทรัพย์ต่อไปนี้อะไรเป็นทรัพย์นอกพาณิชย์ กอไก่ รถยนต์ ขอไข่ ทะเลสาบ คอควาย ที่ดิน งองู บ้าน คำตอบนะครับ ขอไข่ ทะเลสาบ ทรัพย์นอกพาณิชย์หมายถึง กอไก่ ทรัพย์ที่แบ่งได้ ขอไข่ อสังหาริมทรัพย์ คอควาย ทรัพย์สินที่โอนแก่กันมิได้ด้วยกฎหมาย งองู สังหาริมทรัพย์ คำตอบนะครับ คอควาย ทรัพย์สินที่โอนแก่กันมิได้ด้วยกฎหมาย ในสัญญาประกันภัย บุคคลผู้จะพึงได้รับค่าสินไหมทดแทนคือใคร กอไก่ ผู้รับประกันภัย ขอไข่ ผู้รับประโยชน์ คอควาย ผู้เอาประกัน งองู ผู้รับมอบอำนาจ คำตอบนะครับ ขอไข่ ผู้รับประโยชน์ ในการประกันวินาศภัย ใครเป็นบุคคลคนเดียวกันได้ กอไก่ ผู้เอาประกันกับผู้รับประโยชน์ ขอไข่ ผู้เอาประกันกับผู้รับประกัน คอควาย ผู้รับประกันกับผู้รับค่าสินไหมทดแทน งองู ผิดทุกข้อ คำตอบนะครับ กอไก่ ผู้เอาประกันกับผู้รับประโยชน์ ข้อใดถูกต้อง กอไก่ การใช้เช่าอสังหาริมทรัพย์ถ้าไม่ได้ทำเป็นหนังสือจะฟ้องร้องกันมิได้ ขอไข่ ถ้าให้เช่าเกินกว่าสามปีขึ้นไป ต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ คอควาย ถ้าให้เช่าตลอดอายุต้องทำเป็นหนังสือ แต่ไม่ได้จดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ จะบังคับได้สามปี งองู ถูกทุกข้อ คำตอบนะครับ งองู ถูกทุกข้อ นายกให้นางขอที่นาเช่าเป็นทำนาสิบห้าปี แต่ไม่ได้ทำสัญญาให้เช่า หากนางขอไม่ชำระค่าเช่านายกจะฟ้องร้องได้หรือไม่อย่างไร กอไก่ นายกจะฟ้องร้องนางขอได้ และได้รับค่าเช่าครบสิบห้าปี ขอไข่ นายกจะฟ้องร้องนางขอไม่ได้ เพราะคู่สัญญาไม่ได้ทำเป็นสัญญาเช่า คอควาย นายกจะฟ้องร้องนางขอได้ และได้ค่าเช่าครึ่งหนึ่งของระยะเวลาเช่าสิบห้าปี งองู นายกจะฟ้องร้องนางขอได้ หากนางขอไม่จ่ายค่าเช่าแต่จะบังคับได้เพียงสามปี คำตอบนะครับ งองู นายกจะฟ้องร้องนางขอได้ หากนางขอไม่จ่ายค่าเช่าแต่จะบังคับได้เพียงสามปี สัญญาเช่าซื้อกรรมสิทธิ์เป็นของผู้ใด กอไก่ ผู้เช่าซื้อ ขอไข่ ผู้ให้เช่าซื้อ คอควาย ผู้ผ่อนชำระ งองู ผู้ให้เช่า คำตอบนะครับ ขอไข่ ผู้ให้เช่าซื้อ
ร่วมพิสูจน์ความรอบรู้และความจำเรื่องป้ายจราจร กับมิติใหม่ของแอปพลิเคชันแห่งการทดสอบป้ายจราจรกับ appication ข้อสอบป้ายจราจร